สาม วิธีรับมือกับพลังงานลบและเปลี่ยนให้เป็นพลังงานบวกทันทีทำแบบนี้ค่ะ เทคนิคแรกนะคะ วิธีแรกเนี่ยคือการเปลี่ยนมุมมอง คุณต้องลองเปลี่ยนมุมมองใหม่กับทุกครั้งที่คุณเจออะไรแย่ๆ เช่น วันนี้คุณไปคุณตั้งใจว่าคุณอยากได้งานนี้มาก แต่สุดท้ายคุณไม่ได้ จริงๆมันอาจจะไม่งานนั้นอาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณก็ได้ ลองเปลี่ยนสิว่า ลองเปลี่ยนจากความผิดหวัง เปลี่ยนความคิดใหม่ว่างานนั้นอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้ กิฟเคยครั้งหนึ่งนะคะ ที่กิฟเคยผิดหวังมากๆกับการซื้อบ้านครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นนะกิฟคิดแล้วว่าบ้านหลังเนี้ยมันเหมาะกับกิฟมาก มันเป็นบ้านในฝันของกิฟ มันเป็นบ้าน มันคือทุกอย่างที่เราที่เราอยากได้มันอยู่ในบ้านหลังนั้น และกิฟก็เอาความหวัง เอา เอาความกดดันเนี่ยไปใส่ที่บ้านหลังนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยพอถึงเวลาของการซื้อแล้วเนี่ยมีคนที่เขาพร้อมทุ่มเงินเยอะกว่าเราแซงหน้าเราไปซื้อบ้านหลังนั้น สุดท้ายเราไม่ได้บ้านหลังนั้น วันนั้นนะวันแรกกิฟเสียใจมาก แล้วกิฟก็มาถามตัวเองจนคนรอบข้างเห็นกิฟว่ากิฟเขาไม่เคยเห็นกิฟรู้สึกผิดหวังอะไรแบบนั้นเลย คือบางทีตอนนั้นนะกิฟคิดว่าเราชินกับความสำเร็จ เราชินกับอะไรเราทำอะไรเราก็คิดว่าเราได้ แต่พอวันนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราเราพลาดหรือว่าเราไม่ได้ แล้วเรารู้สึกเราเก็บความผิดหวังแบบนั้นไว้ มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ ในชีวิตตอนนั้น มันทำให้เราดาวกับทุกๆอย่างที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าใครจะมาคุยกับเรา ก็จะเห็นว่าเราทำไมเราดู เราดูซึมเศร้า เราดู เราดูไม่แฮปปี้เลย แม้กระทั่งโบรกเกอร์ที่ขายบ้านหลังนั้น เขาก็บอกว่าบ้านหลังนั้น มันมีบ้านอีกหลายหลังมากนะ ที่มัน มันอาจจะดีกว่ายูมากกว่านี้ก็ได้ แต่ตอนนั้นคือเราปิดหูปิดตาไม่ฟังแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แม้กระทั่งสิ่งที่เราเชื่อมันจะทำให้ตัวเองเจ็บปวดก็ตาม แต่สุดท้ายตอนนั้นเนี่ยกิฟเลือกที่จะข้ามผ่านมัน โบรกเกอร์ส่งบ้านหลังอีกหลังหนึ่งมาให้กิฟเป็นบ้านที่มันดีกว่านั้น ดีกว่านั้นมากๆ บ้านหลังนั้นเนี่ยกิฟจำได้ว่าสระว่ายน้ำอยู่ข้างบ้านของบ้านหลังนั้นที่กิฟคิดว่ากิฟอยากได้แล้วเป็นบ้านในฝัน แต่บ้านหลังใหม่ที่เขาส่งมาให้กิฟเนี่ย มันเป็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านหลังนั้นเลย และมันมีความเป็น beach house มันมี มันมีความ มันเจ๋งกว่าบ้านหลังแรกเยอะมาก แล้วทันทีที่กิฟเห็นวินาทีที่กิฟเห็น กิฟก็จิ้มอีกว่าเนี่ยแหละคือบ้านของฉัน แล้ววันนี้ที่ทำให้กิฟมันบทเรียนเนี้ยมันทำให้กิฟมันสอนกิฟเลยว่า สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นว่ามันมันดีที่สุดตรงนั้นเนี่ย เราคิดว่ามันดีที่สุด แต่มันเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดอะไร เวลาที่มันมันมันดันไม่ได้เป็นของเรา สุดท้ายเนี่ยมันอาจที่จะไม่เหมาะกับเราก็ได้ มันอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่า มันมีสิ่งที่ดีกว่าที่เขาที่มันรอเราอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกนะคะ ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนความคิด ลองเปลี่ยน ลอง ลองให้ความหมายใหม่กับมัน ลองให้ความหมายกับใหม่กับมันว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ เปลี่ยนความหมาย เทคนิคแรกคือเปลี่ยนความหมาย เทคนิคที่สองนะคะ คือจดบันทึกทุกความสำเร็จ กิฟขอยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน บางคนเนี่ย บางทีเรา เรา เราตั้งความหวังไว้ เราตั้ง เราตั้งเป้าหมายไว้ว่า สมมติเราปี สมมติเดือนนี้เราต้องการทำยอดเพิ่มให้ได้กว่าเดิม หนึ่งแสน บาท แต่สุดท้ายเราก็โฟกัส เราก็มุ่งมั่นไปที่ตัวเลขนั้นตัวเลขเดียวแสนบาท แต่ระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมาย มันเกิดอุปสรรคขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้ว แล้ว มันทำให้คุณ มันทำ มันมา มัน มันมีอะไรมาบอกคุณว่าคุณไม่สำเร็จแน่นอน แล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้จักวิธีในการที่จะ ที่จะบอกกับตัวเองว่า หรือว่า คือถ้าเกิดคุณไม่รู้จักวิธีที่จะควบคุมสิ่งสิ่งนั้น คุณอาจจะยอมแพ้กับเป้าหมายของคุณไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่สองนะคะ กิฟอยากให้ทุกคนจดบันทึกทุกความสำเร็จ ไม่ว่ามันจะน้อย ไม่ว่ามันจะเยอะแค่ไหน ยกตัวอย่างถ้าเกิดวันนี้เดือนนี้คุณบอกว่าคุณอยากได้ คุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าคุณจะมีทำยอดขายเพิ่มให้ได้ หนึ่งแสน บาท ถ้าวันนี้คุณยอดทำยอดขายเพิ่มได้ สามพัน มันคือสิ่งที่คุณจะต้องจดบันทึก มันคือสิ่งที่คุณต้อง celebrate มันคือ มันคือ มันคือชัยชนะเล็กๆที่คุณควรจะดีใจกับมัน ไม่ใช่แค่เรารอจนกว่าที่เราจะได้ไอ้ตัวเลขตัวเลขนั้นที่เราคิดมาเองว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรอไปถึงตรงนั้นก่อน และเราถึงจะ จะ จะฉลองมันได้ จริงๆเนี่ยเราควรจะฉลองกับทุกๆโอกาสที่เข้ามา กับทุกๆความสำเร็จที่เข้ามา คุณตั้งเป้าไว้สมมติมันอาจจะไม่ใช่เรื่องตัวเลข มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงิน ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะตื่น หกโมงเช้าทุกวัน เพื่อจะมาดูแลร่างกายตัวเอง วันละหนึ่งชั่วโมง ถ้าวันนี้คุณตื่นได้ พรุ่งนี้คุณตื่นได้วันนี้ คุณก็จด มันจะมีสมุดบันทึกจดไว้เลยว่า วันนี้คุณตื่นได้ หกโมงแล้ว หรือถ้าวันรุ่งขึ้นคุณตื่นไม่ได้ แล้วอีก คือมัน หรือถ้าวันรุ่งขึ้นคุณตื่นไม่ได้ แต่คุณตื่นได้ หกโมงครึ่ง เราก็มาดูสิว่า เอ๊ะ ปัจจัยอะไรนะ ที่มันทำให้เราเนี่ยตื่นมาไม่ได้ตรงตามเวลา เราแค่มาลองหาวิธีที่ทำให้เราเนี่ย อุปสรรคที่มันทำให้เราเนี่ยตื่นไม่ได้ตรงตามเวลา แล้วพอวันต่อมา คุณลองมาปรับปรุงแก้ไขใหม่ ลองนอน ลองทำ ลองปรับปรุงใหม่ วันรุ่งขึ้นคุณอาจจะตื่นได้ใน ในเวลาที่คุณตั้งไว้ก็คือ หกโมง แล้วคุณก็จดบันทึกความสำเร็จอีกว่า วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะ แค่การเริ่ม แค่เริ่มเนี่ย สามวันเนี่ย สองวันคุณทำได้แล้วนะ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นแรงยา มันจะเป็นยาใจที่ทำให้คุณเนี่ยเดินต่อไปได้แบบมีความสุขนานขึ้น แล้วมันทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แล้วคุณจะไม่ท้อเวลาที่เจอคุณเจออุปสรรคอะไร เพราะคุณจะมองอุปสรรคเหล่านั้นน่ะเป็น เป็นเหมือนคุณครูที่คอยสอนเราว่าวันนี้เราจะ เราจะแก้ไขกับสิ่งที่มันพลาดยังไง เพื่อให้วันพรุ่งนี้มันดีขึ้น เทคนิคที่สามนะคะ เทคนิคปุ่มหยุด คุณต้องกดให้ได้ คุณต้องจำปุ่มหยุดนี้ไว้ให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดาวมากๆ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราดาวมากๆ ทำไมเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นกับเราด้วยวะ พลังลบเข้ามา เข้ามา เข้ามา มา สิ่งที่คุณต้องทำ กดปุ่มหยุด พอคุณกดปุ่มหยุดปุ๊บ คุณต้องรู้ คือคุณต้องสะดุ้งให้ได้ว่า ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในพลังงานที่ลบและมันลึกมาก ถ้าเกิดคุณปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้คุณลุกขึ้นมาไม่ได้ มันจะใช้พลังงานเยอะมากกว่าคุณจะกระชากตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องจด คุณต้อง คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ feel แบบนั้นนะ คุณต้องกดปุ่มหยุด และคุณต้องเปลี่ยน movement คุณต้องเปลี่ยนการ การ คุณต้องย้ายที่ที่คุณอยู่ ถ้าสมมติวันนี้กิฟนั่งคุยกับคุณอยู่แบบนี้ แล้วกิฟรู้สึกว่ากิฟ down สิ่งที่กิฟต้องทำคือกิฟต้องกดปุ่มหยุด กิฟต้องหยุดตัวเอง ให้ ให้แบบหยุดคิด หยุดทำ หยุดทำอะไรก็ได้ ก็แล้ว ก็แล้วแต่ที่เราทำนะตอนนั้น แล้วเปลี่ยน movement เช่น ลุกออกไปสูดอากาศข้างนอก ออกไปคุยกับคนข้างนอกให้เราบันเทิงขึ้น แต่ถ้าเราอยู่ที่เดิมแบบเดิม เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเดิม เราอยู่กับสิ่งสิ่งเดิม มันจะทำให้เราเนี่ยออกมาจากจุดนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่สามนะคะ ปุ่มหยุด คุณต้องกดให้เจอ คุณต้องกดให้เป็น และคุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ คุณจะต้องกดปุ่มหยุดนั้น เทคนิคนี้กิฟคิดว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เจอแต่เรื่องแย่ๆ สำหรับคนที่ไม่รู้คุณออกจะ จะออกจากเรื่องลบๆแบบนี้ยังไง ลองเอาสามเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะ และยังไงถ้าได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาให้ feedback กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ